โอเคครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมทิธาและตอนนี้ก็อยู่ในรายการ T SHOW TOYS นะครับผม episode เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราอยู่กับ MAFEX เบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชินอุลตร้าแมนนะครับเป็นชินอุลตร้าแมนตัวแรกที่ MAFEX ผลิตนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีตัว deluxe ออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะของแถมเพียบเลยนะครับแต่ตอนนี้ราคาย่อมเยาวครับปัจจุบันนี้นะฮะราคาพันต้นๆสามารถซื้อได้เลยโอเคนี่เราจะมารีวิวชินอุลตร้าแมนอ่ะเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับคุณผู้ชมด้านหน้ากล่องนะครับผมก็เป็นสไตล์ art ญี่ปุ่นเลยนะครับผมเป็นกล่องแบบเปิดใสตามสไตล์ MAFEX นะครับสวยงามข้างล่างก็มีเขียนว่าชินอุลตร้าแมนนะครับเอ่อเขียนว่าอุลตร้าแมนนะครับ MAFEX number หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆก็ว่ากันไป ฝั่งนี้นะครับผมโอ้โหสวยมากจะเป็นท่าอุลตร้าแมนปล่อย beam นะฮะแล้วก็มีเขียนว่าชินอุลตร้าแมน MAFEX หนึ่งร้อยห้าสิบห้าด้านบนก็จะเป็นชื่อครับตัวนี้อ่าชื่อ ด้านข้างก็จะเป็นยืนเฉยๆฮะเป็นท่า pose เฉยๆของอุลตร้าแมนนะครับด้านหลังก็จะเป็น pose ต่างๆที่สามารถทำได้สำหรับ MAFEX ตัวนี้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆนะฮะเขียนไว้โอเคเรามาดูของแถมที่เขาให้มาดีกว่าครับอ่ะชิ้นแรกก็จะเป็นส่วนของฐานตั้งนะครับผมสามารถแกะมาใช้ได้นะฮะสำหรับใครที่อยาก pose ท่าบินสวยๆหรือว่าท่าไหนที่มันต้องใช้ stand ตั้งนะครับผมและอีกอย่างนะครับผมผมชอบมากเลยก็คือมืออ่าของแถมคือมือนะครับแถมมาทั้งหมดอ่าสี่คู่นะฮะแล้วก็พิเศษหน่อยก็คือ MAFEX กล่องนี้เขาจะให้เป็น stand เสียบมือมานะครับผมทำให้รูของมือเนี่ยจะไม่คับจนเกินไปนะแต่ว่าจอยมือนี่จะรู้สึกว่ามันน่าจะหลวมง่ายกว่าคับนะแต่ก็ไม่รู้ว่าผมยังไม่เจอปัญหาหลวมนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะมีท่า pose ต่างๆนะครับผมให้ไปใช้เล่นก็ได้สำหรับ MAFEX ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์รอกล่องต่อไปนะฮะ โอเคเรามาดูพระเอกของงานนะครับผมก็คือชินอุลตร้าแมนนะครับผมเรามาดูรอบๆตัวเขาก่อนดีกว่านะครับด้านหน้านะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นอุลตร้าแมนที่ไม่มี Color Timer นะครับผมรู้ๆกันอยู่นะฮะว่าเพราะอะไรด้านข้างก็สวยนะครับนี่นี่คือด้านหลังนะฮะฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมมาดูรายละเอียด detail ใกล้ๆดีกว่าหัวอุลตร้าแมนตัวนี้ก็เป็นหัวใสนะครับแบบเป็นตาใสนะครับเป็น Type C แล้วนะครับอุลตร้าแมนตัวนี้ร่างก็ผอมๆแห้งๆนะฮะตามในหนังเลยนะครับ รายละเอียด detail ถือว่า MAFEX เก็บมาครบนะฮะ และอีกอย่างที่ผมเลือกที่จะซื้อตัวนี้มาก็เพราะว่า จุดขยับครับเรามาดูจุดขยับเลยดีกว่า หัวครับขึ้น ได้ขนาดนี้เลยนะครับ สามารถทำท่า Flying Pose ของอุลตร้าแมนได้เลยนะ ก้มก็ได้เยอะนะฮะ เออก้มลงดูได้สวยเลย คอครับเป็น สามารถหมุนได้นะครับผมเป็น จอยสองอันคอกับหัวจอยคนละตัวนะครับ แขนครับสามารถกาง T-pose ได้หรือเปล่า เกือบ T-pose นะเออ แต่ถ้าขยับบิดอันนี้มาหน่อยก็เป็น T-pose ได้เลย นี่ กางได้เยอะนะครับ ตัวนี้ตัวของ biceps ก็หมุนได้นะครับ ข้อศอกเป็น double joint หักได้ขนาดนี้เลย ข้อมือเป็น ball joint นะครับผม ขึ้นลงได้หมุนได้ควงได้ เอวฮะพับได้ โอ้โหขนาดนี้เลยนะครับ เยอะมาก สมกับเป็น body เปลือยเลยจริงๆ เงยหน้าได้ ก็เยอะครับ แอนแบบเป็น flying pose ของอุลตร้าแมนได้เลย ขา อ่าสามารถดึงลงมาได้นะครับผมแล้วก็กางได้อีกนะครับ เตะไปข้างหน้าได้สูงครับ เตะไปหลังได้พอสมควร เข่าเป็น double joint นะฮะพับได้ประมาณนี้ ข้อเท้าก็เป็น ball joint นะครับผม ส่วนปลายเท้าฮะสามารถพับขึ้นได้นะครับผม รองเท้าอุลตร้าแมนตัวนี้จะเป็นแหลมๆนะทรงลิเกหน่อย นี่สวย เรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมว่า MAFEX เก็บมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ซึ่ง Figuarts หรือค่ายอื่นๆที่ทำผมว่าก็ว่ามันเก็บมาดีอยู่นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย MAFEX นี่ อยู่ตรงกลางสุดนะ เออผมว่าการเก็บรายละเอียดการจุดขยับ หุ่นต่างๆ นี่มันสามารถทำออกมาได้เป็นอุลตร้าแมนที่เราดูในหนังเลยนะครับผม สามารถ pose เท่ๆได้หลาย pose เลยนะครับผม ถือว่าถ้าใครหาชินอุลตร้าแมนอยู่เนี่ย MAFEX ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะ จากการรีวิวของหลายๆคนจากปากต่อปากแล้วก็จากการสัมผัสเองของผมนะ ชินอุลตร้าแมนของ MAFEX ถือว่าก็สุดในระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ้าใครไม่ทันตัวแรกนี่คิดว่าตัวแรกมันหายากไปก็ ตัวที่สองครับกำลังจะ เปิด pre แล้วนะ เปิด pre แล้วกำลังจะออกมาแล้วก็ไปหาตัวที่สองได้นะครับผมตัวแรกก็ราคาก็ถูกมาหน่อยนะตัวที่สองของเยอะก็แพงขึ้นมาหน่อยก็แล้วแต่ครับนานาจิตังแล้วแต่จะเลือกครับผมโอเค วันนี้ก็เป็น รีวิวชินอุลตร้าแมนนะครับผมไม่ได้รีวิวนานก็พูดติดขัดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ของช่องด้วยนะครับผมตอนนี้ผม ทีละและอุลตร้าแมนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is humanity to die? Is the prophecy true and over? Is our destiny